ข้อความด่วนจากเขาถึงคุณมีให้เลือกอยู่3กองด้วยกันนะคะ มีกองที่1กองที่2และก็กองที่3ค่ะ ไปที่กองที่1นะคะ King of Wands The Hierophant The Fool มันเหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะ เขา บอกเลยว่าเขายัง ต้องการคุณอยู่นะคะ ยังถือความสัมพันธ์นี้ ยังอยากเก็บมันไว้ ยังอยากมีคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาทำอะไรมากไม่ได้นะคะ เขาไม่สามารถทำให้มันถูกต้อง ตามแบบที่มันควรจะเป็น ได้นะคะ แต่ว่าอีกไม่นานค่ะ เขาจะเริ่มต้น เขาจะสลัดทุกอย่าง เขาจะมานะคะ เขาจะละทิ้งอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหานะคะ เขาจะมาทำให้มันถูกต้อง เขาจะ มาเก็บความสัมพันธ์นี้ ที่เขาถือไว้เนี่ยค่ะ กลับคืนไปนะคะ ไปอยู่กับเขา แม่หมอก็แปลซะ นะคะ กองที่2 Page of Pentacles King of Pentacles Knight of Cups โอ้ คนคนนี้นะคะ มีพลังงานของความช้าอยู่นิดนึงนะคะ แต่เขาอยากขอโอกาสนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากจะให้อะไรสักอย่างคุณนี่แหละ คือ เขาเห็นนะ เห็นถึงคุณค่า เห็นถึงความสำคัญของคุณอะเพียงแต่ว่าตอนเนี้ย สิ่งที่มันสำคัญสำหรับเขาจริงๆมันคืองานนะคะ แต่ถามว่าเขาอยากจะมอบความรักให้คุณไหม อยากจะมอบให้นะคะ อยากยื่นให้เลยแหละนะคะ ซึ่งมันก็มี แต่แค่เขาเป็นคนช้าแค่นั้นเองค่ะ เขาเป็นคนค่อนข้างช้าในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาอยากให้คุณเข้าใจ แล้วเขาอยากได้โอกาสด้วยนะคะ ในการทำความเข้าใจ กองที่3เสียงรถนะคะไม่เหมาะคำ Devil Ace of Pentacles <laughs> Lover สิ่งที่เขาฝากบอกนะคะ เขาฝากบอกว่าความรักครั้งเนี้ย เขาอยากได้โอกาสจริงๆนะคะ ในสิ่งที่เขาอาจจะเคยผิดพลาด อาจจะเคยเลือกผิด ทำผิดกับคุณไปนะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่ อาจจะทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวเลือกนะคะ มันค่อนข้างชัดนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาลืมไม่ลง เขาลืมไม่ได้ มันค่อนข้างแบบฝังหัวเขาอะนะคะ มันค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไงก็ไม่ลืมอะนะคะ ออกแนวแบบเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันอยู่นะคะ เขาลืมคุณไม่ได้นะคะ เขามีความรู้สึกแบบเหมือนเขาอยากขอโอกาสนะคะ ขอโอกาสในสิ่งที่เขาอาจจะเคยทำผิดพลาด ในสิ่งที่เขาทำให้คุณเสียใจ ในสิ่งที่เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นตัวเลือกในชีวิตเขาอะนะคะกองที่3